สรุปข่าวเด่นผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายน 2566 ของสำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานคร นางสาวชัชดายังนิด นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการลงพื้นที่ให้คำแนะนำกับผู้ใหญ่บ้าน เกษตรกร ผู้นำอาสาสมัครเกษตรกรในการดำเนินการขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook เพื่อให้เกิดความชัดเจนเข้าใจถึงการใช้งานระบบณที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน หมู่ 13 ตำบลท่าเกวียน อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว เข้าร่วมการประชุมคลินิกไอทีครั้งที่ 8 โดยทีมงาน ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อเป็นช่องทางการสร้างการรับรู้กับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรหัวข้อการแลกเปลี่ยนสรุปปัญหาการขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี 2566 โดยเจ้าหน้าที่กลุ่มทะเบียนเกษตรกร เข้าร่วมฟังการประชุมชี้แจงแนวทางการจัดทำแผนพัฒนาบุคลากรรายบุคคล จากสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 3 จังหวัดระยองในรูปแบบออนไลน์ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting เพื่อให้บุคลากรกรมส่งเสริมการเกษตร มีแนวทางในการพัฒนาความรู้ทักษะ และสมรรถนะที่ตรงกับความจำเป็นตามมาตรฐานที่ส่วนราชการกำหนดหรือจำเป็นตามตำแหน่งงาน ที่ช่วยปรับปรุงการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นายพิชัยสันประเทียบนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานคร รับมอบวัสดุสำหรับทำน้ำหมักคุณภาพสูง โดยมีนายจิรกิจ ถนอมธรรมนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ปฏิบัติการกลุ่มถ่ายทอดวิทยาการผลิตเมล็ดพันธุ์ดีศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชลบุรีผู้ส่งมอบตามโครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน เกษตรทฤษฎีใหม่ ปี 2566 นางสาวรัตนาถาวรนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชลบุรี ร่วมติดตามและให้คำแนะนำการสำรวจแปลงผลิตเมล็ดข้าวแก่คณะกรรมการตรวจแปลง และสมาชิกกลุ่ม เพื่อรับรองการผลิตข้าว GAP Seed แบบกลุ่ม ตามโครงการยกระดับคุณภาพ มาตรฐานสินค้า กิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวด้วยการปฏิบัติที่ดี ณ กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวบ้านจิกตำบลวัฒนานคร นางสาวชัชดายังนิด นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานคร ลงพื้นที่ให้คำแนะนำกับผู้ใหญ่บ้านเกษตรกรผู้นำเกษตรกรอาสาสมัครเกษตรกรในการดำเนินการขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook เพื่อให้เกิดความชัดเจนเข้าใจถึงการใช้งานระบบปัญหาและอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นทำให้งานการขึ้นทะเบียนเกษตรกรมีความรัดกุมถูกต้องณที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 6 บ้านปากคุ้ม และหมู่ที่ 8 บ้านเขาจานตำบลท่าเกวียนอำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว วันจันทร์ที่ 18 กันยายน 2566 ลงพื้นที่ให้คำแนะนำในการดำเนินการขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชัน FarmBook ณที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 บ้านเหล่าสามัคคี และหมู่ 12 บ้านหนองปลาเข็ง ตำบลท่าเกวียน อำเภอวัฒนานคร นางสาวรัตนาถาวรนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ เข้าร่วมการอบรมหลักสูตร การพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่อารักขาพืช ให้เป็นหมอพืชระดับพื้นที่ภาคตะวันออกปี 2566 ในหัวข้อเทคนิคการใช้สารเคมีควบคุมศัตรูพืชในข้าว ไม้ผล พืชผัก และพืชเศรษฐกิจ ในภาคตะวันออกผ่านระบบออนไลน์ซูมมิทติ้ง เข้าร่วมประชุมชี้แจงปฏิทินสินค้าเกษตร รายเดือนระดับจังหวัด เพื่อการบริหารจัดการด้านความมั่นคงอาหาร และโภชนาการปี 2566 เพื่อใช้ประโยชน์ในการวางแผนเรื่องความมั่นคงอาหารและส่งเสริมเศรษฐกิจในชุมชนและท้องถิ่น จากศูนย์สารสนเทศการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผ่านระบบออนไลน์ซูมมิทติ้ง จบการนำเสนอข่าวเด่นประจำเดือนกันยายน 2566 ของสำนักงานเกษตรอำเภอวัฒนานคร ขอบคุณที่รับชมและรับฟังขอบคุณครับ